มาดูกันนะครับ นี่คือต้นประดู่บ้านนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ตามป้ายเลยครับ ประดู่บ้านนะครับ เป็นยังไงครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ประมาณสัก 2 ฟุตได้นะครับ ความกว้างของมันนะครับ แล้วก็สูงเอาเรื่องเลยนะครับ น่าจะปลูกมาหลายปีแล้ว สูงสัก 15-20 เมตรได้นะครับ เป็นไงครับ แต่ดูใบสิครับ ไม่มีเลย ร่วงหมด เดือนนี้เดือนมกรานะครับ คงจะเป็นช่วงที่ใบเขาร่วงนะครับ เพราะฉะนั้น ความร่มเงานี่ไม่น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าใบมันร่วงแบบนี้ ความสวยมันก็ลดลงไปเนาะ แล้วก็ส่วนเนื้อไม้ อ๋อ ใครมา ใครมา โอ้ โอ้ ดู เนื้อไม้ก็เทาๆขาวๆนะครับ